อเล็กซานเดอร์ อิซัก ลงซ้อมกับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรก เดินหน้าเรียกความฟิต อเล็กซานเดอร์ อิซัก เข้ารายงานตัวและลงฝึกซ้อมเป็นวันแรกในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลเมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติสวีเดน ดาวยิงคนใหม่หมายเลข 9 ได้สัมผัสประสบการณ์แรกในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลตอนที่เข้ารับการตรวจร่างกาย และได้พบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่บางส่วน รวมถึงเจเรมี่ ฟริมปอง ก่อนจะเดินทางไปรับใช้ชาติ ซึ่งเขาเพิ่งได้ลงเล่นนัดแรกนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วในเกมกับโคโซโว เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยถูกส่งลงสนามในช่วง 18 นาทีสุดท้าย ซึ่งนับเป็นก้าวเชิงบวกในการเรียกความฟิต การกลับมาของอีซักถือเป็นกลุ่มแรกที่กลับมาจากการพักเบรกทีมชาติ ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนเบิร์นลีย์ในวันอาทิตย์นี้ เมื่อไหร่อีซักจะประเดิมสนาม ถึงแม้ว่าอีซักจะมีสิทธิ์ลงเล่นในเกมกับเบิร์นลีย์แต่เขาก็ยอมรับในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกกับสโมสรว่า แม้จะเป็นเป้าหมาย แต่เขาก็รู้ว่ายังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุง เขากล่าวว่า ผมมีช่วงซัมเมอร์ที่ยากลำบาก ซึ่งผมไม่ได้ลงเล่นในเกมเลย และมีการซ้อมที่จำกัด ดังนั้นผมคิดว่าสำคัญที่จะประเมินและวิเคราะห์ว่าผมพร้อมแค่ไหน และสามารถทำอะไรให้ทีมได้บ้าง การเข้าร่วมทีมชาติสวีเดนถือว่าเป็นเรื่องดี แต่เนื่องจากเขาต้องซ้อมคนเดียวมาตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมแล้ว ดังนั้นสโมสรจึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ทีมแพทย์และทีมฟิตเนสของลิเวอร์พูลจะร่วมกันวางแผนกับอาร์เนอร์สล็อต โดยคาดว่าอีซักจะประเดิมสนาม โดยการเป็นตัวสำรองเพื่อค่อยๆเรียกความฟิต
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ